ย่าวัยเจ็ดสิบแปดที่ยกมรดกสิบล้านให้ลูกชาย กลับถูกไล่ออกจากบ้านในคืนฝนตก เพียงเพราะเงินห้าแสนที่เธอซ่อนไว้จากสายตาทุกคน แต่ไม่มีใครรู้ว่าเหตุผลจริงๆของย่า จะเปลี่ยนทุกอย่างที่ลูกชายคิดไว้ทั้งหมดแสงแดดยามบ่ายสาดผ่านกระจกหน้าต่าง ทำให้ฝุ่นลอยวนอยู่ในอากาศอย่างช้าและเงียบ ย่าลุกขึ้นจากเก้าอี้ไม้เก่า ฝ่ามือเหี่ยวย่นแตะแผ่นอกที่สั่นไหว หัวใจเต้นแรงอย่างผิดปกติ บ้านที่เธออยู่มานานหลายสิบปี ดูเย็นชาและไร้ชีวิตในวันนี้ เหมือนผนังทุกด้านกำลังแอบฟัง ลูกชายยืนกลางห้อง ใบหน้าเคร่งเครียด สายตาคมจ้องมาที่เธออย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงลมหายใจของย่าดังชัดขึ้น แม้ในความเงียบ เธอเห็นเงาของเขาไหวไปตามแสงไฟ ใหญ่และน่ากังวล เหมือนกำลังจะกลืนเธอทั้งตัว ลูกชายเดินเข้ามาใกล้ ฝีเท้าหนักและมั่นคง แต่เต็มไปด้วยความไม่พอใจที่ประตูอยู่ภายใน บนโต๊ะตรงหน้า มีซองเงินสีซีดวางอยู่ ปากซองเปิดอ้าเหมือนรอคำตัดสิน ย่ารู้ดีว่าเขาพบเงินที่เธอซ่อนไว้ เงินเพียงห้าแสนที่เธอเก็บเผื่อยามจำเป็น เงินที่เธอคิดว่าจะไม่มีผลต่อใคร แต่สีหน้าของลูกชายบอกทุกอย่าง ไม่มีความอ่อนโยนเหลืออยู่เลย ย่าก้าวถอยหลัง แผ่นหลังชนกำแพงเย็นเยียบ อากาศเหมือนจะแข็งตัวรอบตัวเธอ เขายื่นมือมาชี้หน้า เสียงของเขากดต่ำและแข็งกร้าว จนหัวใจของย่าเหมือนหยุดเต้นไปช่วงหนึ่ง ย่าพยายามพูด แต่เสียงของเธอสั่นจนแทบฟังไม่ออก เธอได้กลิ่นฝุ่นไม้เก่าและความหวาดกลัวผสมกันในลมหายใจของตัวเอง ลูกชายยกซองเงินขึ้น เขย่าเบาๆ เสียงกระดาษภายในดังกรอบแกรบ เหมือนประกาศความผิดของเธอให้ชัดเจนขึ้น ย่าก้มหน้า รู้สึกเหมือนพื้นบ้านกำลังไหว ลมหายใจติดขัด หัวเข่าสั่นอ่อนแรง และคำพูดที่ย่าไม่เคยคาดคิด ดังขึ้นช้าแต่ชัดเจน คำพูดที่ทำให้โลกทั้งใบของเธอแตกออกในพริบตา เธอเงยหน้าขึ้น เห็นแววตาที่เธอไม่เคยเห็นจากลูกชายมาก่อน แววตาที่ทำให้เธอรู้ว่า เธอรู้ว่าโลกที่เธอสร้างมาทั้งชีวิต กำลังพังทลายลงตรงหน้า โดยคนที่เธอรักมากที่สุด ลมหายใจของย่าแผ่วลง ปลายนิ้วเริ่มชา หัวใจเต้นสั่นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก ลูกชายมองเธอด้วยสายตาเย็นเฉียบ ไม่มีความผูกพัน ไม่มีความเกรงใจ มีเพียงความโกรธที่ทับซ้อนมานาน เขาบอกให้เธอออกจากบ้าน ไม่ต้องกลับมา ไม่ต้องอธิบายอะไรอีก คำพูดนั้นเหมือนดาบคม ฟันลึกลงกลางหัวใจของย่า จนเธอแทบทรุดลงกับพื้น ย่ามองไปรอบบ้าน มองเก้าอี้ที่เธอเคยกล่อมเขาตอนเด็ก มองผนังที่เคยติดรูปครอบครัว มองผ้าที่เธอถักให้เขาตอนหน้าหนาว ทุกอย่างยังอยู่ แต่ความหมายทั้งหมดหายไป เธอรู้สึกถึงไอร้อนในตา น้ำตาไหลอย่างช้าและหนัก เหมือนทุกหยดกำลังดึงหัวใจให้จมลงลึกกว่าเดิม เสียงลมหายใจของลูกชายยังดังในห้อง สั้นและแรง เหมือนเขาอยากให้เธอรีบออกไปให้เร็วที่สุด ย่าเอื้อมมือไปแตะโต๊ะ ปลายนิ้วสัมผัสเนื้อไม้ที่เย็นมาก เธอใช้มันประคองตัว เพราะขาของเธอแทบไม่มีแรงพยุงอีกต่อไป เธออยากพูดว่าเธอทำไปเพราะความกลัว กลัววันที่จะไม่มีใครดูแล กลัววันที่ร่างกายจะทรยศ กลัวว่าจะเป็นภาระของเขา แต่ไม่มีคำใดออกจากปาก มีเพียงเสียงสะอื้นที่แตกพร่า ค่อยๆลอยอยู่ในความเงียบ ลูกชายหันหลัง เหมือนไม่อยากมองหน้าเธออีก เหมือนเธอคือสิ่งที่ทำให้เขาอับอาย ย่ามองแผ่นหลังของเขา แผ่นหลังที่ครั้งหนึ่งเคยเล็กกว่านี้นัก แผ่นหลังที่เธอเคยอุ้มไว้ เคยปกป้องไว้จากทุกสิ่ง แต่ตอนนี้ มันคือแผ่นหลังของคนที่ผลักเธอออกจากบ้านของตัวเอง หัวใจของย่าเต้นแรง เจ็บเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น ความทรงจำดีๆผุดขึ้นทีละภาพ แต่ยิ่งจำ ก็ยิ่งเจ็บ เธอเดินช้าๆไปที่ประตู เสียงฝีเท้าของเธอเบา แต่ในใจกลับดังกึกก้อง เหมือนกำลังก้าวออกจากโลกที่เคยเป็นของเธอ กลิ่นอากาศนอกบ้านแตะปลายจมูก เย็น ว่างเปล่า และไร้ความอบอุ่นอย่างน่ากลัว ย่าหันกลับไปมองอีกครั้ง หวังว่าลูกชายจะเปลี่ยนใจ หวังว่าจะเรียกเธอกลับเข้ามา หวังว่าความรักที่เคยมี จะยังเหลืออย่างน้อยสักเสี้ยวหนึ่ง แต่เขายืนอยู่ไกล นิ่ง แข็ง ไม่มีท่าทีอ่อนลงแม้เพียงนิดเดียว ย่ารู้ทันทีว่า เธอไม่ใช่เจ้าของบ้านหลังนี้อีกต่อไป ไม่ใช่คนในครอบครัว ไม่ใช่แม้แต่ผู้มีค่าพอจะอยู่ที่นี่ หัวใจของเธออ่อนแรงลง แต่ขาของเธอยังคงก้าวต่อไปอย่างช้าและเจ็บปวด ความเงียบภายนอกบ้าน กลายเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของเธอในค่ำวันนั้น ขณะที่ประตูด้านหลังค่อยๆปิดลง ทิ้งเธอไว้กับความมืด และคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ คำถามว่า ความรักของแม่ จบลงได้ง่ายเพียงนี้จริงหรือ เธอยืนอยู่หน้าประตูนั้นนานหลายอึดใจ ลมยามเย็นพัดผ่านแก้มที่ชื้นไปด้วยน้ำตา ทำให้หัวใจที่แตกสลายยิ่งสั่นไหวมากขึ้น เธอหันกลับไปอีกครั้ง แม้รู้ดีว่าไม่มีเหตุผล แต่ความหวังสุดท้ายของแม่คนหนึ่ง ยังยึดติดอยู่กับภาพลูกชายที่เธอเลี้ยงมา เธอเรียกชื่อเขาในใจ เสียงเบาและสั่นเหมือนเปลวเทียนที่ใกล้ดับ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ไม่มีแม้เงาเคลื่อนไหว ภายในบ้านเงียบสนิท เงียบจนเหมือนเธอไม่เคยมีตัวตนอยู่ในชีวิตของเขาเลย ย่าเดินออกไปตามทางเท้า ทุกก้าวที่ก้าว เสียดแทงเหมือนกำลังเดินทับเศษแก้ว เธอกอดห่อผ้าบางๆที่มีของใช้เพียงไม่กี่อย่าง มือของเธอเย็นจนสั่น แต่ไม่มีไออุ่นจากใครให้จับอีกแล้ว ไฟถนนเริ่มสว่างขึ้นทีละดวง เงาของย่าทอดยาวบนพื้น ผอม อ่อนแรง และเดียวดายจนน่าใจหาย เธอหยุดยืนใต้เสาไฟต้นหนึ่ง เงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดลงเรื่อยๆ แสงดาวยังไม่ปรากฏ เหมือนฟ้ายังไม่พร้อมจะปลอบเธอเช่นกัน ย่าหลับตา ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นช้าและหนัก เหมือนกำลังขอร้องให้เธอหยุดเดิน ให้กลับไป ให้ขออภัย ให้ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกชายเปิดประตูอีกครั้ง แต่เธอรู้ดี ว่าประตูนั้นปิดแน่นเกินไปแล้ว และใจของเขาก็เช่นกัน เสียงรถผ่านไป เสียงล้อบดกับถนนดังแผ่วในอากาศ แต่เธอรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ไกลขึ้นทุกวินาที เธอคิดถึงวันที่เขายังเป็นเด็ก วันที่เขาวิ่งเข้ามาหาเธอพร้อมรอยยิ้มกว้าง วันที่เขาร้องให้อยากให้เธอกอด วันที่เขาบอกว่า จะดูแลเธอจนวันสุดท้ายของชีวิต ความทรงจำเหล่านั้นค่อยๆจมหาย เหมือนถูกคลื่นแห่งความจริงซัดทับซ้ำแล้วซ้ำเล่า ย่าปาดน้ำตา แต่ยิ่งปาด ยิ่งไหล ความเจ็บปวดเพิ่มขึ้นจนพูดไม่ออก หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบแรงขึ้นทีละน้อย เหมือนกำลังจะแตกเป็นผุยผง ปล่อยให้ความรักทั้งหมดที่เธอเคยมอบให้ กระจัดกระจายไปตามพื้นถนน เธอเดินต่อไป ช้า อ่อนแรง แต่จำเป็นต้องก้าว เพราะเธอรู้ดีว่า คืนวันข้างหน้าจะยิ่งยาก จะยิ่งหนาว และจะยิ่งโดดเดี่ยวกว่าเดิมมาก แต่ในขณะที่เธอกำลังจะก้าวพ้นหัวมุมถนน เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่ทำให้ร่างทั้งร่างของเธอหยุดนิ่ง เสียงที่เธอไม่คาดคิดว่าจะได้ยินในคืนนี้ เสียงที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงอีกครั้ง ทั้งด้วยความหวัง และความหวาดกลัวในเวลาเดียวกันย่าหันกลับมาอย่างช้าและสั่น หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุออกจากอก ดวงตาขุ่นมัวด้วยน้ำตาพยายามเพ่งไปในความมืดด้านหลัง เสียงนั้นดังอีกครั้ง แผ่ว แต่ชัดเจนพอจะทำให้ขาของเธออ่อนแรงจนแทบทรุด ชื่อของเธอ ถูกเรียกออกมาอย่างลังเล เหมือนผู้พูดไม่แน่ใจว่าตนเองควรจะพูดหรือไม่ ย่ากระพริบตาถี่ พยายามหาต้นเสียง หัวใจของเธอไหลบ่าระหว่างความหวังและความกลัว เหมือนกำลังยืนอยู่บนขอบเหวที่ไม่รู้ว่าจะพังลงเมื่อใด ใต้แสงไฟสีเหลืองอ่อน ร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้น ร่างของคนที่ย่ารู้จักดีที่สุด และเจ็บปวดที่สุดในเวลานี้ ลูกชายยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ไกล ไม่ไกล ระยะห่างที่กว้างพอจะเหมือนคนแปลกหน้า เขายืนนิ่ง ใบหน้ามืดครึ้มเพราะอยู่ในมุมที่แสงไม่ถึง ทำให้เธออ่านสีหน้าเขาไม่ออก ไม่รู้ว่าความโกรธยังอยู่ หรือกำลังเสียใจ หรือเพียงแค่ลังเลที่จะปล่อยเธอไป ย่ากลืนน้ำลายที่ขมเหมือนเศษแก้ว ฝ่ามือสั่นจนแทบถือห่อผ้าไม่อยู่ เธออยากพูด อยากถามว่าเขาอยากให้เธอกลับไปหรือไม่ อยากถามว่าเขาเสียใจหรือเปล่า อยากถามว่าแม้เพียงเสี้ยวหนึ่งของหัวใจ เขายังรักเธออยู่หรือไม่ แต่ไม่มีคำไหนหลุดออกมา มีเพียงลมหายใจแผ่วสั้น เหมือนลมที่กำลังดับลงในคืนหนาว ลูกชายก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว เงาของเขาทอดเข้ามาใกล้ปลายเท้าของเธอย่าวูบไหวในอก ทั้งหวัง ทั้งหวั่น ทั้งกลัวความจริงที่อาจตามมา เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาไหวเพียงเล็กน้อย เหมือนกำลังต่อสู้กับบางอย่างในใจ เหมือนกำลังคำนวณว่าจะยื่นมือมาหาเธอ หรือผลักเธอให้ไกลกว่าเดิม ย่าขยับริมฝีปาก เสียงของเธอเบา สั่น และเกือบขาดหาย เธอพูดเพียงคำเดียว คำที่เธอใช้เรียกเขามาตลอดชีวิต คำที่เต็มไปด้วยความรัก และความเจ็บปวดที่เธอไม่อาจซ่อน ลูกชายหลุบตาลง มือของเขากำแน่นจนเส้นเลือดปูด เหมือนกำลังแบกรับบางอย่างหนักเกินไป ลมเย็นพัดผ่านระหว่างทั้งสอง เสียงใบไม้ไหวเบาๆ ยิ่งทำให้ความเงียบชัดเจนขึ้น จนหัวใจของย่ารู้สึกเหมือนถูกบีบอีกครั้ง ลูกชายเงยหน้ามองเธอ สายตาที่สะท้อนแสงไฟ นิ่ง ลึก และอ่านไม่ออก จนกระทั่ง เขาเปิดปากพูดประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้ลมหายใจของย่าขาดห้วง ประโยคที่อาจรื้อฟื้นความหวัง หรืออาจทำลายเธอจนหมดสิ้นในวินาทีนั้นเอง ลูกชายสูดหายใจเข้า ลึก ยาว เหมือนต้องรวบรวมแรงทั้งหมดในร่าง เพื่อพูดบางอย่างที่เขาเองก็ไม่แน่ใจว่าจะควรพูดหรือไม่ ย่ามองเขา ด้วยหัวใจที่เกือบหยุดเต้น ร่างกายของเธอสั่นจนแทบยืนไม่ไหว ดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวังอันแผ่วบาง เฝ้ารอคำจากปากของเขา คำที่อาจเยียวยา หรือคำที่อาจผลักเธอตกจากขอบเวสู่ว่างเปล่า ลูกชายขมวดคิ้ว ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย เหมือนกำลังต่อสู้กับบางอย่างในใจ บางอย่างที่ลึกกว่าโกรธ ลึกกว่าความผิดหวัง บางอย่างที่เหมือนกำลังฉีกเขาออกเป็นสองส่วน เขาเอ่ยประโยคแรก น้ำเสียงแข็ง แต่ข้างในเหมือนสั่น แม่ทำไมต้องโกหก เพียงประโยคนั้น โลกทั้งใบของย่าหยุดหมุน เหมือนเวลาถูกตัดขาดออกจากกัน ลมหายใจของเธอสะดุด หัวใจเหมือนถูกบิดด้วยมือเย็นเฉียบ คำถามนั้นแทงลึกกว่าเธอคาดคิด เพราะคำว่าโกหก ไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เป็นคำที่ทำให้เธอรู้ว่าลูกชาย คิดว่าเธอไม่ไว้ใจเขา ย่าหรี่ตาลง น้ำตาไหลอุ่นลงที่แก้ม หยดแล้วหยดเล่า ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เธอพยายามอ้าปาก แต่เสียงไม่ออก เหมือนลมในอกถูกดึงออกหมดสิ้น ลูกชายก้าวอีกก้าวเข้ามาใกล้ เงาของเขาปกคลุมครึ่งหนึ่งของใบหน้าเธอ สายตาของเขา ปวดร้าวกว่าที่เธอเคยเห็น แต่ก็แข็งเกินกว่าที่เธอจะเข้าถึง เขาพูดต่อ เสียงแผ่วลง แต่หนักแน่นจนหัวใจเธอสั่น แม่เคยสอนผมว่าครอบครัวต้องเชื่อใจกัน แต่แม่ แม่ไม่เชื่อใจผมเลย ย่ารู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังจมหาย โลกโคลง อากาศรอบตัวบางจนแทบหายใจไม่ออก เธออยากอธิบาย อยากบอกเขาว่าเธอซ่อนเงินไม่ใช่เพราะไม่ไว้ใจ แต่เพราะกลัว กลัวอนาคตที่ไม่แน่นอน กลัววันที่ร่างกายเธอเดินไม่ได้ กลัวเป็นภาระ กลัวทุกอย่างที่คนแก่ต้องกลัว แต่ไม่มีคำไหนออกจากปาก มีเพียงเสียงสะอื้นที่สั่นเหมือนผ้าขาด ลูกชายมองเธอ ดวงตาเขาไหววูบ เหมือนเจ็บปวดไม่ต่างจากเธอ แต่เจ็บในแบบของเขา เจ็บลึก เจ็บเงียบ เจ็บที่ไม่เคยพูดให้ใครรู้ ย่าก้าวเข้าไปเพียงครึ่งก้าว เหมือนแรงทั้งหมดในร่างเหลืออยู่แค่นั้น เธอพยายามจะยกมือแตะไหล่เขา เพื่อบอกว่าเธอยังรัก ยังห่วง ยังเป็นแม่คนเดิม แต่ลูกชายถอยหลังหนึ่งก้าว เพียงก้าวเดียว แต่เหมือนกำแพงทั้งกำแพงพุ่งขึ้นมากั้นกลางระหว่างพวกเขา ย่าชะงัก น้ำตาอุ่นไหลลงเต็มฝ่ามือ หัวใจเธอหล่นวูบเหมือนถูกปล่อยลงจากที่สูง ลูกชายหลุบตาลง เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย เหมือนกำลังกัดฟันข่มความรู้สึกบางอย่างที่กำลังจะล้นออกมา แล้วเขาพูดคำหนึ่ง คำที่หนัก คม และเจ็บจนย่ารู้สึกเหมือนลมหายใจหายไปทั้งก้อน คำที่ทำให้หัวใจของเธอ แตกออกอย่างช้า เจ็บ ลึก และไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมอีกลูกชายเงยหน้าขึ้น แสงไฟถนนสะท้อนในดวงตาของเขา ทำให้ย่าเห็นบางอย่างที่เจ็บลึกยิ่งกว่าโกรธ มันคือความเสียใจ และความผิดหวังที่กรีดคมกว่าใบมีด เขาเม้มปาก เหมือนกำลังกลั้นทั้งความสั่น ทั้งความเจ็บ ทั้งความรักที่เขาไม่อยากยอมรับว่ามันยังเหลืออยู่ และในที่สุด เขาก็พูดประโยคที่ย่าไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากลูกชาย แม้ในฝันร้ายที่สุดของชีวิต แม่ ผมรู้สึกเหมือนแม่ไม่ใช่ครอบครัวของผมอีกแล้ว เสียงประโยคนั้น แผ่ว แต่หนักจนเหมือนฟาดลงกลางอกของย่าเต็มแรง ทำให้เธอแทบทรุดลงตรงนั้น ดวงตาของเธอเบิกกว้าง เหมือนหัวใจหลุดจากมือ ตกลงแตกกระจายบนพื้นถนนที่เย็นเฉียบ ย่าอ้าปาก แต่ไม่มีเสียง มีเพียงลมหายใจที่สั่นจนแสบอก เหมือนร่างทั้งร่างกำลังจะพังลง เธอพยายามพูด พยายามจะบอกว่าเธอรักเขามากแค่ไหน พยายามจะบอกว่าเธอไม่เคยตั้งใจให้เขาเจ็บ พยายามจะบอกว่าทุกอย่างที่เธอทำ มีเพียงความกลัวของคนแก่ ความกลัวที่จะเป็นภาระ ความกลัวที่จะอยู่ตัวคนเดียวในวันที่ไม่มีใครเหลียวแล แต่เสียงของเธอออกมาเป็นเพียงคำแผ่วเบา แตกพร่า เหมือนเสียงคนกำลังจมอยู่ในน้ำ ลูกแม่ไม่เคย ทว่ายังไม่ทันที่เธอจะพูดจบ ลูกชายหันหน้าหนี ยกมือขึ้นลูบใบหน้าตัวเองแรง เหมือนอยากลบอารมณ์ทั้งหมดออกไป น้ำเสียงของเขาสั่น แต่พยายามกดมันไว้จนแข็งกระด้าง ผมเหนื่อย ผมเหนื่อยมาก แม่ไม่รู้เลยใช่ไหม ผมพยายามทำให้แม่มีทุกอย่าง ผมดูแลทุกอย่าง แต่แม่ยังแอบซ่อนเงิน เหมือนผม ไม่ใช่คนที่แม่ไว้ใจ ย่าถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเหมือนถูกฉีกออกจากกัน ช้า แต่ลึก จนแทบหายใจไม่ออก ลมเย็นพัดผ่านแก้มของเธอ แต่มันไม่ทำให้เธอรู้สึกอะไรเลย เพราะความหนาวที่อยู่ในอกลึกกว่า เย็นกว่า และโหดร้ายยิ่งกว่าอากาศภายนอก เธอยกมือขึ้น สั่น อยากเอื้อมไปแตะแก้มเขา เหมือนตอนที่เขายังเป็นเด็ก ตอนที่เขาร้องไห้แล้วเธอคอยปลอบ ตอนที่เขาบอกว่า แม่อยู่นี่ผมไม่กลัวอะไร แต่ตอนนี้ เขาอยู่ไกลเกินเอื้อม ไกลกว่าที่ฝ่ามือของแม่คนหนึ่งจะไปถึง ย่าพูดเสียงแผ่ว แตกหัก เหมือนหัวใจที่กำลังจะดับไปกับคำพูดนั้น ลูกแม่ไม่เคยคิดว่าจะเสียเจ้าไป เธอพูดจบ น้ำตาก็ไหลลงเต็มแก้ม ร้อน แต่เจ็บเหมือนลาวาที่กัดผิว ลูกชายเงียบ ยืนนิ่ง เหมือนคำพูดของเธอทำให้เขาหายใจไม่ออกเช่นกัน เหมือนกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างในใจ หนัก ชัด และยากจะยอมรับ เขากำมือแน่น สั่น เหมือนคนที่ไม่อยากทำร้าย แต่ก็ไม่ยอมก้าวเข้าไปหา ย่ามองเขา หัวใจเจ็บจนชา เธอมองความลังเลในดวงตาลูกชาย ความรักที่เขาพยายามซ่อน ความโกรธที่เขาปล่อยให้ครอบงำ และความเจ็บที่เกิดจากคำหนึ่งคำ เพียงเพราะเงินห้าแสน และความไม่เข้าใจที่ก่อตัวขึ้นอย่างช้า จนกลายเป็นกำแพงใหญ่เกินกว่าจะปีนข้าม และในวินาทีนั้นเอง ลูกชายเอ่ยประโยคต่อมา ช้า คม และเจ็บกว่าเดิม เจ็บจนย่ารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบดับแสงลงตรงหน้า ลูกชายยืนนิ่งอยู่กลางถนนที่มีเพียงแสงไฟสีเหลืองสลัว ลมพัดผมของเขาไหวเล็กน้อย แต่ร่างของเขาแข็ง เหมือนคนที่ตัดสินใจบางอย่างไปแล้ว และไม่มีสิ่งใดจะเปลี่ยนใจได้ เขาสูดหายใจเข้า ลึก ยาว เสียงลมหายใจของเขาสะท้อนในความเงียบ เหมือนเสียงนั้นพุ่งตรงเข้าแทงหัวใจของย่าโดยตรง แล้วเขาก็พูดประโยคที่ย่าไม่คิดว่าจะได้ยิน ประโยคที่หนัก เย็น และมีพลังทำลายล้างยิ่งกว่าคำด่าใดๆ แม่ อย่ากลับมาที่บ้านอีกเลย เพียงประโยคเดียว หัวใจของย่าร่วงลงเหมือนก้อนหินถูกโยนลงเหวลึก ไม่มีเสียง ไม่มีการกระแทก มีเพียงความว่างเปล่าที่กลืนทุกอย่างไปในทันที โลกของเธอหยุดหมุน ดวงตาของเธอพร่า ลมหายใจติดขัด ความเจ็บแล่นขึ้นมาจนถึงศีรษะ เหมือนความเจ็บปวดทั้งหมดทั้งชีวิตรวมกันในชั่ววินาทีเดียว เธอยืนแข็ง เท้าไม่ขยับ มือที่ถือห่อผ้าสั่นจนเกือบหลุดจากมือ เธอพยายามจะพูด แต่เสียงของเธอกลืนกลับลงคอ เหมือนลมไม่ยอมผ่านออกมาอีกแล้ว ลูกชายหลบสายตา เหมือนเขาเองก็รับคำพูดนี้ไม่ไหว แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะถอยกลับ ไม่มีสัญญาณของการอ่อนลง ไม่มีแม้แววตาที่บอกว่าเขารู้ว่ากำลังทำร้ายเธออยู่แค่ไหน ย่าก้มหน้าลง น้ำตาหยดลงบนพื้นถนน แรงและหนัก จนเธอรู้สึกถึงความอุ่นของหยดที่กระแทกปลายเท้าเธอเอง หัวใจเธอเต้นแรง แรงจนเจ็บ เหมือนจะฉีกอกออกเป็นสองส่วน เธอยกมือขึ้น แตะแผลนอกตัวเองเบาๆ เหมือนต้องการยืนยันว่าหัวใจยังอยู่ในที่เดิม แม้จะรู้สึกเหมือนมันแตกไปแล้ว เธอพยายามถาม เสียงเบาเหมือนคนกำลังจะล้ม ลูก เจ้าหมายความว่ายังไง แม่จะไปอยู่ที่ไหน ลูกชายกลืนน้ำลาย เหมือนคำถามนั้นทำให้เขาสะอึกในใจ เขาหลับตาแน่น เหมือนกำลังข่มบางอย่าง บางอย่างที่เขาไม่อยากให้มันหลุดออกมา ทั้งความสงสาร ทั้งความรัก ทั้งความคิดถึง แต่ทั้งหมดถูกกดทับด้วยความโกรธและความรู้สึกถูกหักหลัง เขาตอบออกมา เสียงต่ำ เรียบ แต่แรงจนเหมือนตบหน้าเธอเต็มฝ่ามือ แม่ ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่ที่บ้านผมอีกต่อไป โลกของย่ามืดสนิท แม้ว่าไฟถนนจะยังสว่าง และท้องฟ้ายังมีแสงรำไร เสียงรอบตัวเงียบหาย เสียงลม เสียงรถ เสียงใบไม้ ทุกอย่างหายไปหมด เธอได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเอง เต้นแรง แตกหัก เจ็บจนแทบยืนไม่ไหว เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำ มองลูกชายที่เธอเคยอุ้ม มองคนที่ครั้งหนึ่งเคยวิ่งเข้ามากอดเธอพร้อมเสียงหัวเราะ มองคนที่เธอเคยสัญญากับตัวเองว่า จะปกป้องจนวันสุดท้ายของชีวิต แต่คืนนี้ เขาคือคนที่ทำให้หัวใจของเธอแตกสลายที่สุด ย่าก้าวถอยหลัง ช้าและสั่น จนเท้าชนฟุตบาทด้านหลัง เธอเกือบล้ม แต่ยังประคองตัวไว้ด้วยแรงที่เหลือน้อยเต็มที ลูกชายยืนมองเธอ แต่ไม่เข้ามาประคอง ไม่ยื่นมือ ไม่แม้แต่ขยับ และในความเงียบที่กดทับจนเจ็บนั้น ย่าเอ่ยประโยคหนึ่ง เสียงเบา สั่น และเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ลึกจนแทบไม่มีที่สิ้นสุด ลูก แม่ไม่เคยคิดว่า วันหนึ่ง เจ้าจะเป็นคนผลักแม่ออกจากบ้านของตัวเองได้จริงๆ คำพูดนั้นลอยค้างอยู่ในอากาศ หนัก ช้า และเจ็บลึกจนคนฟังก็แทบหายใจไม่ออก ลูกชายเม้มปาก มองลงพื้น ราวกับไม่กล้าสบตาเธออีก แต่เขาก็ไม่พูดอะไร ไม่ห้าม ไม่ขอโทษ ไม่เรียกให้เธอกลับไป ไม่มีอะไรเลย มีเพียงความเงียบ ที่กัดหัวใจทั้งสองฝั่งจนแหลกละเอียด และย่ารู้ในวินาทีนั้นว่า ลูกชายของเธอ ไม่ได้แค่โกรธ แต่เขาปิดประตูหัวใจใส่เธอ เหมือนปิดประตูบ้านเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เธอก้าวต่อ ช้า อ่อนแรง แต่จำเป็นต้องเดิน เพราะตอนนี้ บ้านของเธอ ลูกของเธอ และชีวิตของเธอ ได้หายไปเพราะประโยคสุดท้ายของเขาแล้ว ย่าเดินต่อไปตามถนนที่ยาวและว่างเปล่า ลมคืนนี้เย็นกว่าทุกคืนที่เธอเคยจำได้ แต่หัวใจของเธอเย็นกว่า ลึกกว่า และเก็บเงียบมากกว่าอากาศรอบตัว เมื่อมาถึงป้ายรถเมล์เก่า ย่าค่อยๆนั่งลงบนม้านั่งไม้ที่ขึ้นราเล็กน้อย ผิวเย็นของไม้ซึมเข้าสู่หลังมือ แต่เธอปล่อยให้ตัวเองเอนลง อย่างคนที่หมดแรงทั้งกายและใจ เธอหลับตา นึกถึงชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด นึกถึงวันที่เธอทำงานหนักเพื่อเลี้ยงลูก นึกถึงวันที่เธอให้มรดกทั้งหมดเพื่อให้เขามีชีวิตที่ดี นึกถึงเสียงหัวเราะของเขาตอนเด็ก และนึกถึงคำที่เขาพูดกับเธอในคืนนี้ คำที่เธอรู้ว่าไม่มีวันลืม แต่แล้ว ในท่ามกลางความปวดร้าวทั้งหมด ความสงบแผ่วเบาก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมา เหมือนแสงอ่อนๆในคืนที่มืดที่สุด ย่ารู้ว่าเธอไม่อาจย้อนเวลา ไม่อาจแก้ไขความเข้าใจผิดระหว่างกันในวันนี้ แต่เธอก็รู้เช่นกัน ว่าความรักของแม่ ไม่เคยหมด ไม่เคยหาย แม้จะถูกผลักออกจากบ้าน แม้จะถูกตัดขาดด้วยคำที่เจ็บที่สุด เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า ดวงดาวดวงแรกเริ่มปรากฏ เล็ก สลัว แต่ยังส่องแสง เหมือนบอกว่า แม้ในความมืด ก็ยังมีบางอย่างที่รอเธออยู่ ย่าหยิบห่อสัมภาระของเธอขึ้นมา กอดแน่น ไม่ใช่เพราะกลัวสูญเสีย แต่เพราะตอนนี้ เธอรู้แล้วว่าโลกของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีก เสียงรถเมล์ค่อยๆดังขึ้นในระยะไกล ไฟหน้ารถสว่างลอดผ่านเงาต้นไม้ เหมือนเปิดทางให้เธอได้เริ่มต้นใหม่ แม้จะเป็นการเริ่มต้นที่เธอไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอ เมื่อรถจอด ย่าลุกขึ้นด้วยแรงที่เหลืออยู่ไม่มาก ก้าวขึ้นรถด้วยหัวใจที่หนัก แต่มั่นคงกว่าก่อนหน้านี้ คนขับรถมองเธอผ่านกระจก ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความสงสาร แต่ย่ายิ้มบางๆให้เขา ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเหนื่อย แต่ก็เต็มไปด้วยความกล้าหาญ เธอนั่งลงริมหน้าต่าง มองบ้านของลูกชายที่ค่อยๆไกลออกไป เล็กลง เล็กลง จนหายไปในเงามืดของถนน น้ำตาไหลอีกครั้ง เงียบ ช้า และไม่ใช่เพราะความโกรธอีกต่อไป แต่เพราะการยอมรับ ที่เจ็บ แต่สงบ เธอพึมพำกับตัวเอง เสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน แม่ให้อภัยลูกเสมอ ไม่ว่าเจ้าจะรู้หรือไม่ก็ตาม รถเคลื่อนออกไป พาเธอสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่ไม่มีบ้านหลังเดิม ไม่มีเสียงลูกชาย และไม่มีอะไรเหมือนเมื่อก่อน แต่ในความว่างเปล่านั้น ย่ากลับรู้สึกถึงพลังบางอย่าง บางอย่างที่ค่อยๆเติบโตขึ้นในใจของเธอ พลังที่จะอยู่ต่อ พลังที่จะหายใจ พลังที่จะรักตัวเองให้มากพอ แม้ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างเธออีกแล้ว และคืนนี้ ภายใต้ท้องฟ้าที่เงียบสงัด เรื่องราวของย่า ก็ได้ปิดฉากลงอย่างสงบ ไม่ใช่จุดจบที่เธอหวัง แต่เป็นจุดจบที่เธอยืนหยัดรับไว้อย่างสง่างาม อย่างคนที่รักจนสุดหัวใจ และให้อภัยจนถึงลมหายใจสุดท้ายของความเจ็บปวด